พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ขอเจริญพรว่าหนี้สินเงินทอง ใช้ก็หมด แต่หนี้บุญคุณคนเนี่ยไม่รู้จักหมดนะ หมดไหมหนี้บุญคุณ นี่พ่อนี่แม่นี่ครูบาอาจารย์นี่ผู้มีอุปการะคุณไม่มีทั้งหมด ไม่ต้องใช้อย่างนั้น เอาเงินทองมาใช้ก็ไม่ได้มรรคได้ผล สนองพระเดชพระคุณมีทางเดียวคือกตัญญูกตเวทิตาธรรมเท่านั้นเอง ถึงจะมีประโยชน์ส่วนผลที่มากหลาย มีความหมายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในการที่ เจริญกุศลภาวนาในวันพระ รำลึกถึงบรรพบุรุษให้มาก โดยที่เด็กคนนั้นทัศนีแม่หายจากโรคมะเร็งทันที ดีอกดีใจบัดนี้เขาอยู่ม หกแหละ เป็นนางสาว เรียนหนังสือเก่งเรียนกันหน้าน้ำแหลมใครเชี่ยงมะนาวกลมเกลี้ยงใครไปกลึงเกิดเอง
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง